ยินดีต้อนรับสู่ ChickChill สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราอยู่ในเกม Identity V วันนี้เราจะมาเล่น rank ของเซอร์ซึ่งในนี้ชื่อเอาหมอมานะทุกคน โอ้อุ้ย lag ว้า lag อ้าวโอเค ทุกคน โอเคนะ เราเอาหมอเราจะมาเล่น skin นี้ปึ๊บนี่ skin นี้นะทุกคน เป็น skin ที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะฮะ เออมาแล้วอุ้ยแมรี่ แมรี่หรือเปล่า แมรี่หรือเปล่า ได้ข่าวว่าแมรี่ไอ้ skin เนี้ยเล่นแล้วมีพลัง ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมทุกคนว่าใช่ไหม สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีครับ เนี่ยอุ้ยเฮ้ยแมรี่ สวัสดีแมรี่โอ้โห โอเคนะทุกคนเราคงรู้แล้วแหละว่า hunter ก็คือแมรี่นะทุกคนนะ โอเคนะทุกคนอุ้ยมาอีกแล้วแมรี่ เสียดายฮะ เราแบนแมรี่ไม่ได้นะนี่ยังไม่ใช่ rank สูงนะทุกคนนะ ชิวก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะ แม่รอนานจังเลยเฮ้ยทุกคนมารอนานจังล่ะ ถึงยังเสร็จยังครับ ถึงเสร็จยังครับ ถึงเสร็จยัง เสร็จยัง นานนะเนี่ย โอ้ map คืออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โหรอกระจกแตก รอกระจกแตกนานมากเลยอะ เร็วๆสิ เรารออยู่นั่นแหละ หมอใน map โรงงานผลิตอาวุธ เดี๋ยวทุกคนเราเดินไป ตืบตืบตืบเอาวิ่ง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 เข้าไปให้มันหลุดโลก เอาโยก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 ไปโยกไปปึ๊บเรากำลังปั่นอยู่ ชิบชับชิบชับอุ้ยแมรี่ ชัดเจนเลยเสียงกระจกดังขึ้นขนาดนี้ต้องแมรี่ แล้วเป็น skin นั้นด้วยแล้วดาวหิตเอ้ยเขาไล่เรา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  โอเคโอเคชิวจุกอยู่ จุกอยู่จุกอยู่ โอเค เราพยายามต้องชิงระยะห่างจาก hunter ให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคน โอเคนะนะกระโดดไปจึ๊บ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 แล้วก็ แมรี่ตามทันไหมโอเคแมรี่เอ้ยแมรี่ไม่เปิดกระจกเหรอ หรือว่ามันแคบมันเป็นช่องแคบมาละกาจนแมรี่เปิดกระจกไม่ได้อุ้ยตามหลังแสงตามหลัง เราโดนเราต้องเราไม่ข้ามหน้าต่างเรายอมโดนเรายอมโดนเรายอมโดนไม่งั้นเราเธอเลือดช็อกนะฮะ เมื่อกี้ชิวยอมโดนเลยอะ ข้ามไปหาแมรี่ทำไมโอ้ยเด้อ ลูกเด้อลูกอีเด้อเอ้ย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 แมรี่เอ้ยนี่ขอพับไม้ก่อนพับไม้ก่อนเราจะไม่รอให้แมรี่มาตีไม้เดี๋ยวมันเปิดกระจกแล้วเราซวยนะฮะ โอเคโอเคโอเค ฮึบ เอออ่ะแมรี่อย่าทำเราเลยแมรี่โอ้โหตามหลังเรามาติดๆอุ้ยตรงนี้รอดได้ด้วยอ่ะไม่เคยคิดว่ามันรอดได้โอ้โหปิดโอ้โหปิดหน้าต่างสองอันเลยเหรอโอ้โหแมรี่แมรี่ไม่ควรเอาข้ามหน้าต่างมาข้ามหน้าต่างแล้วล็อกหน้าต่างมานะไม่มีใครมาทำกันฮึบนี่แหละหลบแมรี่เขาตีพลาดนี่แน่พับไม้แต่ไม่โดนหน้าฮะพับไม้ถือว่ากันไว้ก่อน ChickChill ถ่วงเวลาผู้ล่า60 วินาที ไม่รู้จะทัน60หรือเปล่า อาจจะล้ม แต่เครื่องเหลือ4เครื่องเหลือ4โอ้โหตรงนี้หายแล้วข้ามมาต่างหายแล้ว แมรี่แมรี่อยู่ไหน แมรี่อยู่ไหนโอ้ยมันเปิดกระจก แมรี่เปิดกระจกว้ายว้ายอุ้ยมันตามมานะมันตามเรามาว้ายแมรี่อะแมรี่อย่าทำเราแมรี่ แมรี่ แมรี่จะมองตากูไม่ได้นะ โอเคเราระหว่างนี้ฮะเราเป็นหมอเราต้องมีความ เอ้ยเฮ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 ้ย กำลังจะพูดเลยว่ามีหมอเนี่ยต้องหน้าหนาหมอต้องหน้าหนาตีสิแมรี่เออนั่นแหละ เอออุ้ยห้อง วี
Oh my god.
โอ้ยไม่เอาไม่อยากล้มห้องวีโว้ยนี่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ตอนแรกกะจะพับไม้แต่มันเปิดกระจกเฮ้ยกระจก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  อย่าอย่ากระจก เราขอโทษ เราขอโทษนะแมรี่ว้าอุ้ยมันเอากระจกดักเอากระจกเอาตัวดักเราต้องหนีหนีมันหนีมันเดี๋ยวนี้ เออ my god โอ้โหนี่แหละพับไม้เลย เราไม่รอ โอ้ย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 ขอโทษเราขอโทษแมรี่เราขอโทษอย่าทำเราเลย เราขอโทษ โอ้มันเอาขึ้นเราเก้าอี้แล้ว อย่านะแมรี่เราขอร้อง โอ้ยเราขอโทษนะแมรี่ อย่า เออแมรี่โอ้โห หันหลังให้เราซะด้วย เพื่อนช่วยเราหน่อย เพื่อนนี่เราติดติ๊กเกอร์ด้วยเพื่อน โอ้หมอสวัสดี หมอช่วยเราหน่อยได้ไหมหมอ แมรี่โอ้แมรี่เขายังเฝ้าเขายังไม่ลดละความพยายาม เออหมอหมอหมอเออหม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 อหลอกเก้าอี้หมอหลอกเก้าอี้หลอกเออนั่นแหละตีตีเก้าอี้สวย ขออนุญาต ขออนุญาตข้ามหน้าต่างว้ายว้ายตัวเลขมาตัวเลขมา นี่ขอเอ้ยนี่เนี่ยไม่เดินเดี๋ยวนี่แบบเออเราจะไม่ยอมให้เขาตีสวนไม้แน่นอนนะฮะ เราก็เลยต้องทับไม้ไปก่อนนะ เราไม่อยากพับไม้เรากลัวเขาเปิดกระจกแล้วเราจะซวยนะฮะ โอเค โอ้จุดเลยเหรอ โอ้เมื่อกี้เราไม่ได้สังเกตเลยคือเขาจุดแล้วคือถ้าเกิดแมรี่เดินมาตรงนี้เราก็ตายนะ เราต้องเสียสละเพื่อมนุษยชาติไหมเนี่ย โอ้โหเขา warp มา เขา warp มาไม่เอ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 า จังหวะนี้เราต้องแอบอ้าว เออ อ้าวแมรี่เขาไม่เล่นแล้ว คือเขา warp ผิดแน่เลยอะ เราเข้าใจเขา warp ผิด เหมือนเราอะตอนเล่น Hunter เราก็เด๋ออย่างนี้แหละ ก็ใช่อะฮะเซอร์เกมนำนะ ถ้าเกิดเซอร์เกมนำ Hunter จะเป็นอย่างนี้แหละ จะเออ เราเข้าใจเราเข้าใจ โอเค ขอเมื่อกี้เราทำการ save บันทึกคลิปตัวเองไว้แล้วนะ เอาไปดูเล่น เงี้ยกระจกแตกสิ แตก เออ แตกโป๊ะปะโป๊ะปะ เออ โอเคทุกคนโอ้ยแรกว้า นี่เกมที่2นะเราจะมาเล่นเกมนี้เกมสุดท้ายแล้วนะทุกคนกับคลิปหมอนะอุ้ยอะไรเนี่ยไม่เอา ไม่เอาเอาการ์ดป้องกันไว้ใช้สำหรับ hunter เท่านั้น คุณจะต้อง-2ไม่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 ลบก็เท่าลบก็ช่างมันเราไม่อินกับ rank sur อยู่แล้วเราอินกับ rank hunter มากกว่า เงี้ยว้าว โอเคทุกคนเป็นไงบ้านชิวสวยขึ้นไหม บ้านชิวสวยขึ้นเยอะเลยนะจากแรกๆที่คนเจอบ้านถ้าดูหนูตอนนี้กว้างขวางแล้วนะมีที่ปลาอยู่แล้วก็ฮันเจอทุกคนอยู่แล้วไปเกมที่2ทุกคนเกมที่2โอ้มาสักแล้ว หน้าเขาเป็นเหมือน หน้าเขาตัวอะไรนะคาวอ่ะ แต่อาจจะไม่ใช่ hunter ไง โอเค เราเป็นหมอ มีหมอมีหมอมีน้ำหอมแล้วก็หมอ ตัดภาพมาตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นคนสวนหมอแล้วก็ลูก้าจุง ลูกี้จุงอีโมจิเขาอีโมจิอะไร โอเคทุกคนนะเราจะไปใน map โรงพยาบาลพระหฤทัยกัน โอเค รอฉันรอกระจกอยู่แต่ไม่รู้กระจกจะมาเมื่อไหร กระจกจะมากระจกจะมาเมื่อไหร่แตกสิ ยังไม่แตกโอ้โหเหลืออีกตั้ง 2-3 ขั้น คนเราจะรอดไหมฮะทุกคนนี้ว่าเราจะรอดไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ชิวก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าเราต้องไปกันต่อ กับโรงพยาบาลพระหฤทัยกับคุณหมอชุดเสื้อกันฝน เงี้ย เนี่ยอ่ะเหมือนเดิมวิ่งอ้าวแม่ง โอ้ เขาลูก้าเชื่อมเครื่องนี้ใช่ไหมโอเค เงียบตึ๊บตื้อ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 เราปั่นกันอยู่เอ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าลูก้ากับคนสวนเขาปั่นกันสองเครื่องปั่นกันคนเอ้ยเราไม่แนะนำนะทุกคนให้แบบปั่นกันเฮ้ยหมอโดน แหมกันซีนเหลือเกินเราไม่แนะนำมาต้นเกมนะให้ปั่นด้วยกัน2คนไม่โอเคถ้าเป็น 8v2 ว่ากันไปอย่างนึงนะ หมอจุกเฮ้ยหมอเขาจุกดีอยู่นะว่าไป หมอเขาจุกอยู่จุกคุณหมอก็จุกนะฮะโอเคเราก็ปั่นไปเรามีหน้าที่ปั่นก็ต้องรีบปั่นนะ อึบอึบอึบปั่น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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเอาโยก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 ไปโยกไปย่าโอเคตอนนี้ภาพตัดมาเครื่องนั้นใกล้จะเสร็จแล้วเครื่องนั้นใกล้จะเสร็จแล้วหมอก็อุ้ยหมอเขาจุกดีอยู่นะเขาจุกมาแบบเสร็จ 2-3 เครื่องเลยอะเอ้ยเพิ่งเครื่องเดียว อ้าวอ้าวคุณหมออย่าเพิ่งนะรอเครื่องนี้เสร็จ รอเครื่องนี้เสร็จก่อนเรากำลังจะไปช่วย คุณหมอรอเราลูก้ามาทำไม ลูก้าไม่ไปหาปั่นก่อนเหรอ ลูก้าต้องไปหาปั่นก่อนไม่งั้นเราแพ้กันหมด เราแพ้กันหมดนะเราจะแพ้กันหมด อย่างน้อยยื้อเสมอก็ได้เอาหมอเอาอยู่นี่เหรออ้าวไม่รู้ขอโทษเราขอโทษเราไม่รู้ เอาไงล่ะทีนี้เขาไล่ใครเขาไล่เราเขาไล่เราลงมาตรงนี้ห้องหูย โอเคโอเคโอเคโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออเรายอมโดนตีเรายอมโดนตีเพื่อไม่โดน Terror Shock นะฮะถ้าเรายอมได้ยอมเลยไม่งั้นเราโดน Terror Shock แล้วมันจะไม่คุ้ม อ้าวเขาไม่ไล่เราอ้าวเขาไม่ไล่เรา อ้าวทำไมเขาไม่ไล่เราอ่ะอ๋อหมออยู่ตรงนู้นเขาจะเอาหมอ กับเอาเขาเอาลูก้าอ๋อเข้าใจเพราะว่าลูก้าเป็นตัวปั่นนะฮะ เขาเอาลูก้าอยู่แล้วเป็นเราเจอลูก้าแล้วก็เอาลูก้าโอเคนะครับผมเรากำลังอัพโอเค คุณหมอ เอาลูก้าล้มแล้วคุณหมองั้นเราไปช่วยลูก้าเราไปช่วยลูก้าก่อน ลูกี้จุงเรากำลังจะไปช่วยนะโอ้โหมันดักบันไดอยู่อย่างนี้เลยเหรอ อย่าบอกนะลงห้องวีอ่ะ อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะโอ้โหห้อง VIP ซะด้วย เอาไงดีล่ะทีนี้อ่ะอย่าเคลื่อนไหวอยู่ไหนวะ อย่าเคลื่อนไหวช่างมันเถอะเราเหมือนเขาจะเฝ้าหน้าเก้าอี้เลยเหรอ ใช่ไหมเออเขาเฝ้าหน้าเก้าอี้เลยไม่เป็นไรเราไปช่วยได้เราไปช่วยได้เราไปช่วยได้เพราะเราไม่ต้องโดนตีเบิ้ลไง ฮึบ อย่าทำเราอุ้ยลูก้าจะเลยเฟสแล้ว ไม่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 เอ้ยเราดึงเฮ้ยเรายอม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 ล้มเพื่อเธอลูก้าออกไปซะ โอเคตรงนี้อึ๊บ เออ ลูก้า ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดช่วยตอนใกล้เต็มหลอดคนสวนคนสวนอย่าเพิ่งรออย่าเพิ่งรอคนสวน อย่าเพิ่งรอ เฮ้ยคนสวนเออเก่งมากเก่งมากเอมม่าเก่งมากเอมม่าเก่งมาก เอมม่ามีการรอเกราะนะฮะเฮ้ยแต่เขาตามหลังเรามาแล้วอะเฮ้ยเราแยกเราแยกเราฉีกเราฉีกตรงนี้เฮ้ยทันตันตันตัน จุกเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล็กเฮ้ยเขาตีเราไม่ทันว้ายเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอายังไงเอายังไงเอ่ยเอา นอตันอย่าทำเราเลยเราขอร้องนะนอตันอย่า อยู่ในห้องวีโอ้เขาไม่เอาลงห้องวีเขาเอาลงเก้าอี้โง่ เขาเอาลงเก้าอี้โง่โอ้เราพยายามดูจุกอยู่ใครจะช่วยเราใครจะช่วยเราลูกี้จุงไหม ลูกี้จุงไหมอ้าวคนสวนทั้งลูกี้จุงทั้งคนสวนนะ แล้วไปช็อตเขาทำไมลูกี้จุง ช็อตเขาทำไม โอเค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 เราวิ่งอยู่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 อ้ายโอ้ยโอ้ยอ้ายอุ้ยหกคเมน ตลกหกคเมน เขาไล่ใครเขาไล่ลูกี้จุงโอเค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 เราจะได้ไปช่วยเขานะ แต่มึงนะเราฮิวก่อนลูกี้จุงกั้นใจไว้นะ มึงนะหมอกำลังฮิวอยู่ต้องฮิวให้เต็มหลอดเลยนะฮะไม่งั้นเราโดน เจ้านอตันสกัดขาหลอกแน่ โอเคโอเคโอเคต้องฮิวให้เต็มหลอด คนสวนช่วยทันไหม คนสวนช่วยทันเปล่า ไม่รู้ละฮะเราต้องไปช่วยเขาต้องรีบไปช่วยอย่างมันไปบล็อกให้เขาก็ยังดีนะ บล็อกบล็อกบล็อก เราไปบล็อกให้เราบล็อกให้เราบล็อกให้ โอ้ยหลงหูคอมเมนต์กันอยู่นั่นแหละอ๋อแล้วจุด หมอจุดเหรอ หมอจุดทำไม แต่มันก็ถึงเวลาต้องจุดแล้วไหมอะแต่แบบน่าจะรอให้อันนี้ยังไงยังไงก่อนแล้วค่อยจุดดีกว่าเพราะว่า ในความคิดชิวนะอุ้ยเข้ามาตรงนี้ในความคิดชิวก็คือต้องรอให้เพื่อนล้มก่อนแล้วค่อยจุดคือแบบต้องเตรียมมันตัวอะไรกันก่อนนี่ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันเลย โอเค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 เราจะจูงให้อยู่เราจะจูงให้เฮ้ย เฮ้ยโอเคเขาช่วยคนสวนแล้วแต่โอ้ชิวขอโทษชิวไม่รู้ แต่เราตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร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 ออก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 กันเถอะ อย่างน้อยออกสั่งก็ยังดีออกสั่งก็ยังดีทุกคน โอเคเรายอมพีชีพเพื่อชาติ ลาก่อนทุกคน ข้าจะกลายเป็นวิญญาณตามติดเจ้าแน่ เจ้านอตูดนอตูดนอตูดเอาไงโอ้โหชุลมุนชุลเกกันมากเลยตอนนี้ทุกคนโอ้เอาใครหมอหมอหมอคุณหมอลูก้าลูก้าเปิดประตูลูก้าเปิดประตูหมอหมอเขาอุ้ยเขาบิงเขาบิงเอ้ย โอ้ประตูเปิดยัง ประตูเปิดยัง เปิดแล้วเฮ้ยออกกันเลยคนสวนออกเลยอย่าช่วยอย่าช่วยตอนเนี้ย ตาแดงตาแดงอยู่อย่าช่วยเลยคนสวนเสมอยังเสมอดีกว่าแพ้คนสวนโอเคหมอนั่งแล้วเฮ้ยหมอตายสองเหรอ ทำไมจริงๆแล้วหมอน่าจะรอดหนึ่งนะถ้าเกิดเขาไม่พกบิงมา แบบ อย่างน้อยฮะเสมอดีกว่าแพ้นะ เสมอดีกว่าแพ้นะฮะ โอเค ทุกคน เป็นไงบ้างคลิปนี้สนุกไหมแป๊บนึงนะเรารอให้มันออกมาก่อน เฮ้ยเร็วๆสิ ใครตดวะเนี่ย ชิวตดเองเลยฮะตดโคตรเหม็น <laughs> โอเคนะทุกคนอุ้ยแหลกทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมฮะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชิวมีกำลังใจกันในคลิปต่อด้วยนะทุกคนบ๊ายบายนะทุกคน